กราบสวัสดีและทักทายพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งครับ วันนี้มาทักทายพี่น้องค่ำแน่ กับการเก็บกู้รถเครนครับ รถเครนใหญ่ติดหล่มครับ เกือบบ่ทันครับ มาฮอดเพิ่นก็ขึ้นพอดีแล้วครับ เป็นรถเครนขนาดใหญ่ครับ ทำการภารกิจเก็บกู้โดยโคมัตสุ PC 120 ครับ รุ่น 6 ครับ เป็นรถทีมงานสมบัติครับ เป็นรถตั้งบ้านหนองมุก ตำบลหัวเรือครับ
ติดตามช่องกันที่ไหน
ขึ้นนะครับ
เสือโก้กดั้มซิ่งนะ
ทำภารกิจเก็บกู้โดย PC 120 ขึ้นหกครับ แล้วก็รถเครนครับ เป็นเครนขนาดใหญ่นำกัน ทำการดึงซอยกันครับ เป็นรถของแอดเครนครับ ทำการดึงซอยกันสองคันครับ โดยใช้เครนคันหนึ่ง แมคโครคันหนึ่งครับ ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งสถานที่ติดหล่มครับ โอ้ น้ำไหลครับ
มันมาขึ้นขาหน้าแล้วไม้ออก มันมา
มันเหยียบคาดบ่ได้ดิ มันเหยียบคาดบ่ได้
ตอนนี้กำลังการเอาไม้ออกครับ
คาดใส่บ่ได้เลยบ่
ทำการเอาไม้ออก หลังจากเอาฮองล้อลากขึ้นแล้ว ไม้ขัดกับตัวรถครับ เบิ่งวิธีการเพิ่น พากันเอาออกจั่งใด มาทักทายพี่น้องค่ำแน่นะครับมื้อนี้ มืดครับ กำลังหาวิธีเอาไม้ออกครับ ขัดอยู่ล้อ ใส่ขาเจ้าของครับซอยตัวเอง ห้องอาจสิสั่นแน่มาสั่นแน่นะครับ เป็นยามมันขึ้นครับ
อยู่นี่มีผู้ใดมีร้านสร้างบ้าน ร้านสร้างผู้ใด ผู้ใดมีตัวบ้านแบบ มึงเมาน่ะ มีผู้ใดมีตัวบ้านแบบ
เป็นเกียนสลัดใจครับ
แป๊บแตกบ่
แม่น
แป๊บตัวไหน
แบบขาดเดียว แบบตัวน้ำมันขาด
โอ้ หลังจากเก็บกู้กันแล้ว ตัวรถมีปัญหาครับเนื่องจากถึงไม่ ขาดไปที่ สายขาดว่าสัน สายขาดแตกว่าสัน น้ำมันไฮดรอลิกกับแตกซาเลยวะ
คุณภาพ แอบไปเด้อรถมอเตอร์ไซค์เป็นสิมาของ
โอ้ คำเหมือนครับ ตอนนี้ติดอยู่กลางทางครับ กลางทางถนน การสัญจรติดขัดแน่ครับ ติดจะตรงจมูกนี่ครับคุณบัตร
โอ้ก็ติดแต่มือ เก่านะแต่ว่าตอน ทำ
นี่ติดตะวันตอนค่ำ โอ้ ติดจากเมื่อวานตอนค่ำมาสั่นครับ
นี่ว่า2 ทุ่ม
ติดตะวัน2 ทุ่ม
เขาเอาขึ้นได้ยัง
อ๋อ
เรื่องเป็นขายบ่าย 3 ถึงจะบ่าย 3
เห็นเจ้าไล่สด พอดีหมอเสือโทรมาวันนี้ ไปแม่อายว่าสั่นห่วย
ถ้าจอดอยู่ไม่ได้
เห็นหน้าเขาบ่เลย
เห็นครับเห็น
เอาแห้งมาเลย
ทำภารกิจ ถึงกูครับระหว่างเคนกับ PC 120รุ่นนก สายไฟเด้อลูกพี่ เบาเบาครับ โอ้สวยครับรถแมคโคร เอซีบัสไทยแลนด์ กระจกหน้าซาสปอร์ตไลท์สวยงามครับแต่งงามเลยครับ ทำการควบคุม control โดยโจ้ขนมจีบ ทำภารกิจเก็บกู้
ขายมีขอดบ่ครับ
โอ้ ตอนนี้ก็รอสร้างครับว่าท่าน สายให้รถดีกสายขาดแตกว่าท่านครับ ขวางถนนอยู่เนี่ยครับ อาจติดขัดเนี่ยนะครับ การจราจร คลิปนี้ก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวฝากติดตามเมืองคลิปต่อไปนะครับ ในการ ใส่สายใส่เสือหรือจังไหน สำหรับคลิปนี้จบไปซ้ำนี้กันครับสวัสดีครับ